หนังสือร้อยปีรอยเท้ายาย พระเผด็จ ทัตตชีโว เรื่องราวของคุณยายอาจารย์ที่บันทึกไว้เป็นตอนๆที่ใครก็ตามได้อ่านพบในหนังสือเล่มนี้ ทั้งหมดเป็นเรื่องราวที่พวกเราคณะผู้ติดตามไปเก็บตกมาบันทึก ตอนที่เดินตามหลังพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวบ้าง กราบเรียนถามท่านโดยตรงบ้าง ฟังจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาวิสุทธิ์ คุณครูไม่ใหญ่ เล่าไว้ในรายการโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาบ้าง ถามจากผู้ที่เคยอุปถากรับใช้ใกล้ชิดคุณยายอาจารย์บ้าง จุดประสงค์เพื่อให้เกิดความปีติยินดี แก่ผู้ที่เคยร่วมบุญบุกเบิกสร้างวัดพระธรรมกาย มาตั้งแต่เริ่มขุดดินก้อนแรก และให้ผู้ที่มาถึงวัดพระธรรมกายในภายหลัง จนถึงปัจจุบัน ได้ตระหนักถึงคุณค่าและพลานุภาพของคำสอนของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย ว่ามีผลต่อความเจริญเติบโตของวัดพระธรรมกาย และความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาเพียงไร เรื่องเดินตรวจวัดในเวลาบ่ายคล้อยถึงเย็นย่ำสนธยานี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวเล่าว่า สมัยคุณยายอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ใช้เวลาตอนเย็นๆอย่างนี้แหละ ออกตรวจครัววัดของท่าน ในวงเล็บ สมัยนั้น ครัวของวัดใช้อาคารยามา และส่วนที่ต่อออกมาเป็นเพิงสำหรับหุงข้าวและทำกับข้าวหม้อใหญ่ๆ ตอนเย็นๆ คุณยายอาจารย์ออกตรวจครัววัดทุกวัน ส่วนหลวงพ่อก็ออกตรวจบริเวณวัดเหมือนกัน บางวันก็พบคุณยายเดินอยู่กับอารีพันธ์ ซึ่งเป็นอุปัฏฐาก บางวันก็พบตอนที่อารีพันธ์ขี่สามล้อพาท่านนั่งไปดูนั่นดูนี่ภายในวัด ตอนที่ท่านยังแข็งแรงมากๆ พอพวกเราสร้างครัวสร้างกุฏิคุณยายเสร็จแล้ว ก็สร้างโน่นสร้างนี่ที่จำเป็นต้องใช้ต่อไป คุณยายท่านแบ่งเวลานั่งสมาธิ แล้วไม่ยอมอยู่ในกุฏิ ไม่ใช่แค่ออกมาจัดครัวอย่างเดียว พอแดดร่มลมตก เวลาประมาณ สามถึงสี่ โมงเย็น คุณยายยังออกไปแซะหญ้าพรวนดินต้นไม้ ต้นโน้นต้นนี้ รอบๆกุฏิของท่าน บางทีทำเลยมาถึงต้นไม้ใกล้ๆครัว ถ้าได้พบเห็นท่านทำงานอยู่ หลวงพ่อก็จะแวะเข้าไปทักทาย ถามนั่นถามนี่ แล้วก็รอฟังคำตอบของท่าน ซึ่งส่วนมากมักจะได้รับคำตอบสั้นๆ แต่ถึงสั้นก็เป็นถ้อยคำที่บอกถึงภูมิธรรม ความหนักแน่นในธรรมของท่านชัดแจ๋ว บางคำตอบกลายเป็นคำถามที่หลวงพ่อต้องย้อนกลับมาถามตัวเอง ทบทวนไปมาแล้ว ก็ทำให้ต้องรีบเข้ากุฏิไปนั่งสมาธิตัวตั้งทีเดียว แม้วันนี้ในทุกตารางนิ้วของบริเวณวัด จะเหลือเพียงรอยเท้าของคุณยาย ติดอยู่ในมโนสำนึกและความทรงจำ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ก็ยังออกตรวจวัดเป็นกิจวัตรประจำวัน บางวันรับแขกอยู่เพลินๆ พอเหลียวไปเห็นเลขนาฬิกา บอกเวลาห้าโมงเย็น ท่านจะรีบพูดตัดบท เรื่องที่กำลังพูดคุยอยู่กับแขก แล้วชวนพระลูกศิษย์ออกเดินตรวจวัดทันที ผู้เขียนคิดเอาเอง ด้วยอารมณ์ที่กำลังคิดถึงคุณยายอาจารย์เต็มแก่ว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านคงอยากออกมาเดินคิดถึงยาย แล้วถามยายว่า ยาย พระของยายสร้างวัด สร้างพระ สร้างคน ตามคำสอนของยายมาได้แค่นี้แล้วนะ ยายจะว่าอย่างไร สมใจยายหรือยัง วันนี้พวกเราเดินตามหลังพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มาถึงกุฏิหลังเก่าของคุณยายอาจารย์ ซึ่งบัดนี้ยังคงได้รับการดูแลให้สะอาดเอี่ยมเหมือนเดิม พลันคำบอกเล่าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่เคยเล่าให้ฟังถึงความขยันขันแข็งของคุณยาย ก็ผุดขึ้นมาในความคิดคำหนึ่งเป็นฉากๆ เมื่อสร้างวัดพระธรรมกายมาได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี วันนั้นเวลาประมาณ สามถึงสี่ โมงเย็น หลวงพ่อเดินผ่านกุฏิคุณยาย ตอนนั้นคุณยายท่านยังแข็งแรงดีมากๆ ท่านมักใช้เวลาในตอนเย็นๆของแต่ละวัน สำหรับเป็นการยืดเส้นยืดสาย ออกกำลังกายของท่าน ด้วยการพรวนดินต้นไม้รอบๆกุฏิ วันนั้นท่านกำลังพรวนดินต้นไม้อยู่เพลินๆ หลวงพ่อเดินไปยืนข้างหลัง ห่างจากท่านประมาณสามวา คุณยายท่านก็ไม่ได้รู้ตัวว่า หลวงพ่อกำลังมายืนอยู่ข้างหลัง ท่านพรวนดินต้นไม้ต้นนั้นอยู่ประมาณสักสี่ถึงห้านาที แล้วท่านก็เหลียวมา จะหันไปพรวนดินให้ต้นไม้ต้นอื่นอีก ก็พอดีหันมาเจอหลวงพ่อเข้า หลวงพ่อก็ทักโดยถามท่านว่า ยาย ยายอายุมากแล้ว มาพรวนดินต้นไม้ตั้งเยอะอย่างนี้ไม่เหนื่อยหรือ ท่านตอบยิ้มยิ้ม ไม่เหนื่อยหรอกท่าน ก็ยายทำไป ตรึกไปเรื่อยๆ มันก็เลยไม่เหนื่อย หลวงพ่อก็ถามยายต่อว่า ยายตรึกเรื่องอะไร คราวนี้คุณยายตอบยาวหน่อยว่า ยายพรวนดินไป ก็มองเข้าศูนย์กลางกายไป เข้าไปกลางพระธรรมกาย ระลึกชาติไปดูว่า พระพุทธเจ้าในอดีตแต่ละพระองค์ที่ผ่านมา ท่านสร้างบารมีของท่านอย่างไร แล้วยายก็เอาการสร้างบารมีของยายเข้าไปเทียบดูว่า เรายังมีข้อบกพร่อง ยังมีความทุ่มเทในการปฏิบัติธรรม ที่ห่างจากพระพุทธเจ้าอย่างไรบ้าง ยังย่อหย่อนอีกมากน้อยแค่ไหน จะได้ปรับปรุงตัวให้เข้มงวดยิ่งยิ่งขึ้นไป คุณยายท่านตอบหลวงพ่ออย่างนี้ หลวงพ่อได้ยินแล้วใจมันสะดุ้งวาบ นึกในใจว่า คุณยายของเราชราภาพปานนี้ เรี่ยวแรงก็ถดถอยลงมากแล้ว แต่ว่ายังเข้มงวดกวดขัน ฝึกตนไม่เลิก พรวนดินไปก็ยังระลึกชาติไปด้วย ตัวเราสิ เวลานั่งตั้งท่าเสียดีเชียว แต่ขนาดนั่งตั้งท่าอย่างดี ยังนั่งหลับบ้างตื่นบ้าง เพราะฉะนั้น เรื่องระลึกชาติจึงยังไม่ต้องไปพูดถึง ผู้ที่ฝึกตัวมาดีแล้ว เขาเป็นกันอย่างนี้นี่เอง ยิ่งคิดก็ยิ่งเกิดความเคารพรักคุณยายมากขึ้น ถ้าไม่ติดว่าเป็นพระ ไม่ติดด้วยข้อบัญญัติในพระธรรมวินัย หลวงพ่อคงเข้าไปกราบเท้ายายเสียเดี๋ยวนั้น เมื่อติดด้วยวินัยของสงฆ์ว่าทำอย่างนั้นไม่ได้ หลวงพ่อก็ได้แต่นึกกราบ นึกเคารพ บูชาท่านอยู่ในใจ แล้วก็เลยนึกต่อไปอีกว่า โชคดีจริงหนอ เราเลือกครูเลือกอาจารย์ไม่ผิด ทั้งครูในปัจจุบันของเรา คือคุณยายอาจารย์ ทั้งบรมครูของเรา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นต้นของวิชาความรู้ทั้งปวง แล้วก็เลยนึกไปถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของคุณยายอีกที หลวงปู่ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพัน นั่งสมาธิเข้าไปค้นเอาความรู้ เกี่ยวกับวิชาธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งขาดหายไประยะหนึ่ง ให้ย้อนกลับมาปรากฏในโลกนี้อีกครั้ง แล้วนำมาสอน นำมาถ่ายทอดให้ครูบาอาจารย์ของเรา แล้วก็เลยตกทอดมาถึงพวกเราในวันนี้ ตรงนี้หลวงพ่อก็ได้ข้อคิดตามมาอีกว่า นักสร้างบารมีที่แท้จริง ต้องพยายามไปย้อนดูว่า วันที่ดีที่สุดของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ วันที่ทรงทำความดีอย่างที่สุด ดีถึงขนาดทำให้แผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่นนั้น พระองค์ทำอย่างไร เพราะแต่ละพระองค์กว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปค้นเอาธรรมะมาสอนพระองค์เอง มาสอนชาวโลกได้ จะต้องทรงฝึกพระองค์เองให้ดีที่สุดก่อน ซึ่งการที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีที่สุด ก็มีอยู่ทางเดียว คือจะต้องทำแต่ละวันในระหว่างนั้น ให้ดีที่สุดขึ้นมาให้ได้ ไม่อย่างนั้นแล้ว พระองค์จะเป็นบุคคลที่ดีที่สุดของยุคได้อย่างไร คราวนี้ก็เลยนึกต่อไปอีกว่า คุณยายอาจารย์ของเรา ท่านเดินตามรอยพระบาทของสมเด็จพ่อ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ระลึกชาติไปดูว่า สมเด็จพ่อทรงทำแต่ละวันให้ดีที่สุดอย่างไร แล้วคุณยายก็ดูตัวของท่านเอง แล้วทำแต่ละวันของท่านให้ดีที่สุด ตรงนี้หลวงพ่อก็นึกแวบเข้ามาในใจอีกว่า ตัวของเราเองก็บวชมาตั้งหลายพรรษาแล้ว ได้ทำทุกวันให้ดีที่สุดแล้วหรือยัง ก็พบว่าตัวเรานี่ยังทำบ้างไม่ทำบ้าง ยังอยู่ในขั้นฝึกตัวระยะต้นๆ ยังกระพร่องกระแพร่งอยู่อีกมาก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หลวงพ่อก็พยายามที่จะทำทุกวันที่ผ่านไปให้ดีที่สุด แต่พอทำไปทำไป บางทีก็ล้าล้าก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกัน แล้วจะทำอย่างไรให้หายล้า หายเหนื่อยได้เร็วๆ เราเองก็ยังไม่สามารถระลึกชาติได้ อย่างที่คุณยายท่านทำ จะไประลึกย้อนดูว่า พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ท่านทำอย่างไร เวลาท่านเหนื่อยท่านล้า ในตอนที่ยังบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ ก็เรายังไปไม่ถึงขนาดนั้น เมื่อระลึกชาติไม่ได้ ก็ได้แต่อ่านหนังสือคัมภีร์โบราณบ้าง ศึกษาพุทธประวัติบ้าง แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว เป็นพันปี เป็นหมื่นปี บางเรื่องเวลาผ่านไปแล้วเป็นกับก็มี แต่ละเรื่องแต่ละสถานการณ์ มองแล้วศึกษาแล้วก็ไม่ชัดเข้าไปในใจ เหมือนมองภาพครูบาอาจารย์ อย่างคุณยาย ที่เคยเห็นตัวเห็นตนกันอยู่ ทุกเมื่อเชื่อวัน หรือภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งหลวงพ่อเองเคยได้ไปกราบท่านมา ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งภาพเหล่านี้ ช่วงนี้ดูท่าจะชัดมากกว่า เมื่อเป็นอย่างนี้ หลวงพ่อก็เลยหมั่นทบทวนพุทธประวัติ หมั่นทบทวนประวัติ พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ แล้วก็หมั่นทบทวนภาพที่เคยเห็นคุณยายปฏิบัติ เป็นกิจวัตรประจำวัน ได้พยายามเอาภาพเหล่านั้น มาปะติดปะต่อเป็นต้นแบบ เพื่อทำตามให้ได้ พอพยายามทำอย่างนี้เข้า กำลังใจก็เพิ่มขึ้นมามากมาย ใจมันชื้นขึ้น ในเมื่อเรายังระลึกชาติไม่ได้เหมือนคุณยาย เราก็ทำในสิ่งที่พอจะทำได้ง่ายๆอย่างหนึ่ง คือ ระลึกถึงการกระทำความดีในแต่ละวันที่ผ่านมา นึกเอาแต่ส่วนที่ดี แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับการทำความดีของคุณยายแต่ละวัน ที่เคยได้เห็น ได้รู้ ได้เข้าใจ ซึ่งเมื่อเทียบกันเข้าไปแล้ว แม้จะพบว่ายังห่างกว่าคุณยายอีกมาก ห่างชนิดเทียบไม่ติดฝุ่น แต่ถึงกระนั้นก็ตาม พอคิดเทียบกันมากเข้ามากเข้า ตัวของเราเองก็เลยเกิดความรู้สึกว่าจะต้องเตือนตัวเองบ่อยๆ รีบเตือนตั้งแต่ตื่นขึ้นมาแต่เช้าเลยทีเดียวว่า วันนี้เราจะต้องทำให้ดีที่สุดกว่าเมื่อวานนี้ และให้ดีที่สุดกว่าเมื่อวันก่อนที่ผ่านมา ถ้าเวลาใดพบว่ามีข้อบกพร่องอะไร ก็เร่งแก้ไขให้เต็มฝีมือทีเดียว จะเดินตามรอยเท้ายาย เหมือนที่ยายเดินตามรอยเท้าหลวงปู่วัดปากน้ำ เดินตามรอยพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นทีเดียว เวลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล่าถึงเรื่องอะไรให้ลูกศิษย์หรือใครๆฟัง ไม่เคยเลยสักครั้ง ที่จะไม่โน้มเอาหลักธรรมมาผูกพันกับเรื่อง และวิเคราะห์เจาะลึกให้ผู้ฟังเข้าใจแจ่มแจ้งถึงสัจธรรม และเกิดกำลังใจที่จะปฏิบัติธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านสั่งพวกเราเสมอว่า เวลาพูดธรรมะ ต้องเอาหลังอิงต้นโพไว้เสมอ ต้นโพของท่านคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ตัดตอนจากพระธรรมเทศนา วันอาทิตย์ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร